สวัสดีครับ ผมอยู่กับอาร์ท แชลนอลครับ มื้อนี้เฮามาเบิงตู้นะครับ ที่ให้ทางช่างโมด M-Audio บ้านมาชัยพจน์นะครับ ในการตีตู้ว่าเทอร์โบ 21 นิ้วนะครับ ความกว้างของตู้เนี่ย64 สูง 84 ครับ แล้วก็ลึก 80 นะครับ อันนี้ใส่มาตรฐานเลยนะครับ เฮาสั่งไว้ทั้งหมด 4 ตู้ครับ มื้อนี้เห็นขึ้นงานไว้ 1 ตู้ 2 ตู้ครับนี่ขึ้นงานไว้ 2 ตู้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องทางนี้ครับ นี่เป็นตู้เทอร์โบ21 นิ้วครับ ตัวนี้สิเป็นฝาบนนะครับ ใส่ดอกด้านบนเลยนะครับ เหตุที่ใส่ดอกด้านบนเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักของดอกนะครับสิได้มาอยู่ตรงนี้พอดีไม้ตัวนี้นะครับสิมารับน้ำหนักของดอกพอดีพอดีนะครับ ถ้าเฮาเปิดฝาหลังนะครับ เปิดฝาหลังได้บ่ได้คือกัน แต่ว่าน้ำหนักดอกนี้มันสิห้อยนะครับน้ำหนักดอกมันสิห้อยบางทีน็อตยึดบ่ดีกับน็อตขาดก็ได้ครับ เพราะว่าแรงกระแทกบางเทื่อเนี่ยมันจะทำให้น็อตที่ใส่ตู้เนี่ยครับน็อตที่ใส่ดอกเนี่ยขยับตามนะครับ ตอนนี้ได้2ใบแล้วครับ 1 2ได้2ใบแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ด้านข้างน่าจะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับเป็นตู้อีกแบบหนึ่งนะครับวาดดอกไว้แล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับมื้อนี้แดดร่มลมตกครับเวลาประมาณ4โมงกว่าเกือบเลิกงานแล้วครับพอดีช่างไม่อยู่นะครับช่างโหมดเพิ่นไปส่งตู้อยู่ทางพูนทางร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ไปจูนตู้พร้อมให้ทางรถแห่เล็กนะครับรถแห่กระบะตอนนี้นะครับสั่งทั้งเบิด4ตู้เนาะ4ตู้อันนี้ขึ้นงานไว้แล้ว2อันนี้อีก1ตู้นะครับอันนี้อีกตู้หนึ่งมาเบิ่งทางพี่ครับ อันนี้อีกตู้หนึ่งคือกันครับอันนี้ก็รองรับดอกลองเอาดอกมาเบิ่งนะดอกตัวนั้นมาใส่เบิ่งอันนี้ก็จะเป็นปากอีกอันนึงนะครับซึ่งตัดไว้ทั้งหมด4ตู้ด้วยกันครับ ตัดไว้ทั้งหมด4ตู้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะครับ ที่บ่ทันได้ขึ้นงานนะครับเบิ่งตัวรองดอกครับนี่ไม้ที่รองดอกครับ จะฝังเขาเอื้อนว่าที่นัดครับฝังที่นัดแล้วก็มีน็อตสกรูตัวหนึ่งครับ ยิงรัดไว้ด้วยเป็นยังค่อยยิงรัดไว้ปฏิเพราะว่าป้องกันการคลายตัวครับของทีนัดนะครับของน็อตเบอร์10ที่นัดนี่แหละก็เลยยิงสกรูรัดไว้ครับรัดไว้ทุกอันเลยครับเห็นไหมครับยิงสกรูรัดไว้ทุกดอกเลยอันนี้เดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งครับนี่ลองใส่ดอกเบิ่งเพราะท่านแล้วดอกนะครับลองใส่ดอกอันนี้เป็นดอกนีโอของทางวาเทคครับ ใส่หูพอดีพอดีแม่นบ่ น่าจะใส่รูได้พอดี แสดงว่าฝาบนเนี่ยก็จะได้บากตรงนี้นำ อันนี้งานของช่างเพิ่นก็หลายอีหลีครับ อันนี้โต๊ะตัดไม้ของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นอีกตู้หนึ่งมั้งนี่ แม่นบ่ นี่เป็นอีกตู้หนึ่ง ฝั่งนั้นอีกตู้หนึ่ง เฮาสั่งทั้งหมดไว้สี่ตู้ นี่เด้ เฮ็ดลิ้นแล้วเด้ เห็นบ่นี่ นี่เด้ ลิ้นข้างนอก โอ้ย บ่แม่น บ่ทันได้ตีตัวนี้ เห็นบ่ นี่ ยังบ่ทันได้นั่นครับ ยังตัดไม้บ่ทันแล้ว แต่ตัดไม้ฝั่งพุ้นไว้ ตัดไว้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ตัดไว้นี่ปั๊บ แล้วก็ไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ สิมาอยู่ประมาณนี้ ต้องรอชมครับ รอชมตอนต่อไปครับ ตู้เทอร์โบนะครับ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานครับ ตู้ 21 นิ้วจะใส่ดอกของไอบ้า 21 ครับ ตอนนี้บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ ดอกเพิ่นกะหลายอีหลีพุ้น ดอกไอบ้านะครับ อยู่ในโรงงานเต็มเลยนะครับ อันนี้กะใส่ โอ้ อันนี้เพจหลังบ่ โอ้ เพจหลังกะสิใส่ตัวนี้เลยครับ เพจหลังของ M-Audio นะครับ อันนี้สั่งพิเศษครับ สั่งพิเศษจริงๆ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคันอยากได้สิเฮ็ดให้แล้วว่ะนะครับ ซึ่งตู้รุ่นก่อนๆ เนี่ยจะบ่แม่นเพจหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่เพจหลังเลยนะครับ ใส่เพจหลังแล้วก็ ซึ่งเพจหลังตัวนี้แต่ก่อนมันอยู่กับอันนั้นเนาะ มันอยู่กับตู้มอนิเตอร์ครับ ถ้าเป็นตู้มอนิเตอร์ของ M-Audio ปาก 15 เนาะ ตู้มอนิเตอร์หน้าเวทีนี่จะใช้เพจหลังตัวนี้ แต่เพจหลังตัวนี้นี่ขอครับ ขอให้ใส่กับตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นตู้ท็อป 21 นิ้วอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าเป็นตู้ท็อปเลยก็ว่าได้เนาะ อันนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นฝาบน เหลือแต่ฝาบน ฝาบนอยู่ไสล่ะ <laughs> ฝาบนบ่ทันมานะครับ รอฝาบนปิดตัวนี้ แสดงว่า โอ้ หม่องนี้ใส่ทีนัททีหลังบ่ เห็นบ่นี่ การยิงเห็นบ่ ต้องมีปืนยิงแบบแม็กอีก ปืนยิงแบบแม็กอีกนะครับ อันนี้เพจด้านหลัง เป็นลิ้นเสียงนะครับ แล้วก็ป่อง แสดงว่าไม้ตัวนี้เนี่ย จะไปประกบด้านหลังนี่ ไปประกบด้านหลังตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไม้สองชั้น ไม้สองชั้นเนี่ย ดอกนี่สิหันกลับหลังครับ หันกลับหลังสิอัดไปแบบนี้นะครับ พออัดไปแบบนี้นี่ต้องเสริมไม้อยู่ด้านหลังอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นสองชั้น เฉพาะตอนนี้บ่ทันได้ใส่เหล็กใส่หยังก็หนักเติบแล้วเด้ครับนี่ โอ้หนักหนักพอสมควรครับเพราะว่าไม้อัดแท้ของภูเขาเนี่ยเพิ่น หนักอยู่แล้วครับนี่ไม้เกรด A เลยครับเห็นบ่ เกรด A ตาภูเขาครับ ใช้ไม้เกรด A ตาภูเขาทั้งหมดครับนี่จะเป็นสต็อกเกรดใหม่เพิ่น ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นงานแล้วครับ เริ่มขึ้นงานแล้ว งามอยู่เด้ล่ะ ทางสร้างเพิ่นว่าเป็นตู้โดยเฉพาะเลยครับเป็นตู้โดยเฉพาะที่ น่าจะเป็นตู้แรกๆบ่ที่ใส่ <laughs> ไอ้ตัวสปีคอนด้านหลังเป็นเพจแบบนี้ครับส่วนด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็สิใส่เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานแล้วก็ขึ้นขอบพร้อมเนาะขึ้นขอบออกมาด้านหน้าแบบนี้พร้อม นะครับปกติเนี่ยอาจจะเป็นแผ่นเรียบ ตะแกรงปั๊มแผ่นเรียบอันนี้เพิ่นปั๊มแล้วก็พับขอบมาด้านหน้าพร้อมนะครับเอาแบบมาตรฐานเลยนะครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สิได้ซีลตู้ต่อไปอันนี้ ซีลตู้บ่ทันแล้วซีลตู้แล้วก็เก็บแล้วก็ไปพ่นสีนะครับ